สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้มาพบกับผมไอริสช่อง Mienh Channel นะครับ วันนี้เราจะพาไปดูเขาทำพิธีกรรมเกี่ยวกับศาสนา Iumien ที่มีชื่อว่าไจ๋โจ้ว เป็นการทำบุญให้กับคนที่ล่วงลับไปแล้วนะครับ ไปอย่างเช่นปู่ย่าตายายนะครับ วันนี้ลูกหลานเขาจะมาทำบุญต่อหน้าหลุมที่เขาเรียกว่าหลุมศพนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเขาทำกันยังไงนะครับ เข้ามาก็จะเจอกับหลุมฝังศพนะฮะ โดยการทำการแต่งไว้อย่างสวยงาม โดยการปักธง แล้วก็ปักธูปนะฮะ เพื่อรำลึกถึงความดีที่เคยผ่านมานะฮะ แล้วก็นี่เป็นเครื่องเซ่นไหว้ ขนมนมเนย พร้อมทั้งเงินทองเงินกีบ แล้วก็นี่ก็คือพ่อหมอของเรา พ่อหมอกำลังสวดทำพิธีอยู่นะฮะ อันนี้คือข้าวสารเสก ไม่ใช่เสกโลโซนะครับ ไอ้กระดาษที่เห็นเนี่ย เราติ้งต่างว่าเป็นเงินทองนะฮะ เดี๋ยวเราจะเผาให้แก่ผู้ล่วงลับนะฮะ ตอนนี้ญาติพี่น้องลูกหลานก็ทุกคนก็ต่างมาเผากระดาษ เพื่อให้เอาไปใช้ในยมโลกนะฮะ เราจะสมมุติว่าเป็นเงินเป็นทอง ชนเผ่า Iumien ก็คือชนเผ่ากลุ่มน้อยที่อยู่บนภาคเหนือของประเทศไทยนะฮะ แล้วก็มีกระจัดกระจายตรงฝั่งลาว เวียดนาม แล้วก็ที่ยุโรป ส่วนมากจะมาจากเชื้อสายจีนทั้งนั้นนะครับ ล่าโอ้ย yie daic liuz norm baav ziangh hoc nyei, mv daic.
อันนี้คือการเซ่นไหว้นะฮะ เซ่นไหว้โดยเราจะใช้เป็ดตัวหนึ่งแล้วก็ไก่ตัวหนึ่ง
Deix hmuangx koi duqv yie mangc buatc lorqc.
ครับ เสร็จสิ้นพิธีกรรมก็ได้เวลาอาหาร ก็หลังจากนี้ก็ไม่มีอะไรฮะ ก็คือรับประทานอาหารแล้วก็แยกย้ายกัน ก็อย่าลืมติดตามนะครับ ช่อง mienh Channel.